ถ้าคุณอยากได้ feel สาวสวย feel นางฟ้า feel แบบมีออร่าเหมือนแบบมีแสงสีขาวๆรอบตัว จัดกลิ่นนี้ค่ะ White Jasmine Tea กลิ่นนี้นะคะมันจะให้โทนของสวนมะลินะคะฉ่ำละอองน้ำค้างในยามเช้าแบบวันสบายๆมีลมโกกเบาๆแล้วก็ผสานกับชาเขียวขุ่นๆในมือของคุณนะคะ โทนกลิ่นเนี่ยจะหอมแบบอ่อนโยนมากเลยนะคะมันจะเป็น feel แบบเย็นๆนิดนึงอ่ะ สวยหวานสุดยอดนะคะ feel นี้คือเมื่อไหร่ที่คุณใส่แล้วเนี่ยบอกได้เลยผู้คนนะคะเขาจะรู้สึกว่าแบบโอ้โหผู้หญิงคนเนี้ยน่าเข้าหาน่าดึงดูดแบบสุดๆเลย ให้คุณนึกถึงลุคของนางเอกเกาหลีอะค่ะที่แบบเออมี feel แบบว่าผมยาวสลวยสวยแบบธรรมชาติไม่ต้องแต่งเติมอะไรมากนะคะแต่คนคนนี้สวยของแท้นะคะกลิ่นนี้เลยค่ะ White Jasmine Tea รับรองผู้คนประทับใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มีว่าเธอปลุกฉันให้ขึ้นยืนปลุกพลังในตัวที่หลับไหล กลิ่นหอม Mirosé ฉันกล้าฝัน กล้าฝ่าฟันในท้องฟ้าอันว่างใหญ่